Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head.
สวัสดีครับเที่ยวกับหมีนะครับวันนี้ เวลา ตีสามนะครับ พวกเราจะเดินทางไป กระบี่นะครับวันนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่ น้ำตกร้อนนะครับ น่าจะไปถึงตอนเช้าวันนี้นะครับไป อาบน้ำร้อนที่ น้ำตกร้อนจังหวัดกระบี่กันนะครับ วันนี้ฝนตกน้อยๆนะครับฟ้ายังมืดอยู่เลย ตีสาม เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าการเดินทางของเราครั้งนี้นะครับจะสนุกสนานกันขนาดไหนนะครับ โอเค ตัวเสร็จแล้วนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางกันได้เลยนะครับ ไปนะครับชุด ชุดนอนอยู่เลยนะครับเดี๋ยวไป เปลี่ยนเสื้อผ้าที่หนูนะครับ ไปอาบน้ำกันตอนเช้า เดินทางจากพัทลุงนะครับมุ่งหน้าไปเลยกระบี่ ปูนปูนสวัสดีครับตอนนี้ตีหกนะครับ เรามาถึงเลย นี่ นี่นะครับ น้ำตกร้อนนะครับยังยังไม่ค่อยเห็นดีนะครับยังมืดอยู่เลยตีหก แต่ว่าปีก็บอกว่าก็คือ เข้าไปอาบได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ ไปเลยบรรยากาศด้วยเช้าๆกัน มาตามมา ตามปีมา ปีจะพาไปอาบน้ำ
ไม่ตันเปิดตีนะเรามาเปิดหลบได้ต้องใช่
ฟิลนั้นบรรยากาศด้วยจ้ะ นี่ครับห้องน้ำ เราไปสำรวจห้องน้ำอีก นี่ไง นี่เข้าห้องน้ำไอ้นี่ข้างหน้าก็ได้นะ นี่ห้องน้ำนะครับ นี่ โอ้ห้องน้ำสะอาด นี่ฝักบัวได้เรียบร้อยนะครับห้องน้ำ วันนี้ไฟ อืมห้องน้ำสะอาดตานะครับ นี่เรามากันตั้งแต่เด็ก หัวเช้ากันเลยนะครับตอนนี้ตีหก นะครับนี่ห้องน้ำสะอาดมากนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ใจดีมากนะครับ เดี๋ยวนะผมเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว นี่นะครับบรรยากาศหัวเช้าๆนะ บรรยากาศดีมากนะครับอาอากาศดีมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ยังยังไม่มีใครมาดีนะมีเราแต่กลุ่มของผมมากันอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ นี่ ตอนนี้หกโมงนิดๆนะครับ ผมมันคิดส่วนตัวนะครับก็คือคิดว่า มาน้ำตกร้อนนะครับมันต้องมาตอนอากาศ เย็นๆหัวเช้าๆเป็นนี้นะครับมันถึงจะโอเคนะ เพราะว่าถ้าว่าเมื่อมาน้ำตกร้อนมาเล่นน้ำมาตอนเที่ยงเที่ยงมันก็ไม่ค่อยไหวนะครับบ่อน้ำร้อนบ่อน้ำร้อนมันต้องอากาศเย็นๆนะครับถึงจะได้ฟิลนะผมว่านะ เดี๋ยวรอเศร้าๆแป๊บนึงนะครับ แจ้งแล้วนะครับแป๊บเดียว
แต่ว่าห้องน้ำสะอาดนะ แบบว่าใจแบบว่าไม่ไม่ไม่รู้สึกว่านั่นเลย
นะครับแป๊บเดียวเองเราเดินเข้ามานะครับ แจ้งแล้ว นี่ ไม่ต้องกลัวรบกวนใครนะครับมาป่านี้
มาได้นะคนเที่ยวเที่ยวนี้แต่ว่านั่น ไม่มาขอนก็ได้ต้องมาไกลๆอะ
นะครับคนที่มา
ว่ามาขอนไอ้อุทยานเปิดอะ
คนที่ว่ามาเดินทางทางผ่านมานะครับก็คือมาไกลๆก็
ออกมาหรอ
แวะอาบน้ำได้ นะครับ นี่มันจะมีโบนะครับนี่โบนี่อีกคนนะครับ นี่ครับโบ นี่ครับโบมีจะปีก็อาบอยู่คนนะครับ นี่ ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ก็ นี่ครับเป็นโบ ห้องน้ำเยอะนะครับสะดวกสบายมากนะครับนี่ฝั่งนี้เรามีห้องน้ำนะครับ ครับบ่อสปา เดี๋ยวตอนออกเดี๋ยวเราจะออกทางนี้นะครับเดินหลัดทางพาไป บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับตอนเช้าๆมันจะมีบ่อที่ว่าเป็นบ่อ คนที่ว่าไม่อยากอาบในคลองนะครับมันก็จะมีบ่อให้นะครับบ่อที่ว่าทางอุทยานก็จะทำไว้ให้ นะครับส่งบ่อสามบ่อนะครับก็คือ สะดวกแต่ว่าพวกมัน ตั้งใจไว้แล้ววันนี้ว่าจะมาอาบ ในคลองเลยนะครับ ก็เรียกอะไรในน้ำตกนะครับ มันจะได้ฟิลว่า นี่นะครับ นี่ ยินดีต้อนรับ สู่น้ำตกร้อนนะครับ Welcome to Hot Spring Waterfall นะครับ นี่ เรามาถึงกันแล้วนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่า มันยังมืดยังเช้ามากนะครับประมาณหกโมงนิดๆเองนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูตอน ตอนที่ว่า จะออกไปนะครับตอนเช้าอีกทีนึงนะครับจะเก็บขาไปดูเพราะว่ามันน่าจะสว่างขึ้นนะครับดูนะครับ นี่นะครับ ควันขึ้นปุ๋ยๆเลยนะครับเพราะว่า ไอไอโรนนะครับไอโรน นี่นะครับ นี่เชือกเชือกสีแดงๆนะครับมีเชือกสีแดงๆเขากันไว้นะครับ คือว่าน่าจะไม่ให้ขึ้นไปด้านบนนะครับก็คือให้อาบตรงนี้ เดี๋ยวเราจะอาบกันตรงนี้นะครับ เนี่ยครับจะอาบด้านหลังนี้เลยเดี๋ยว
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down.
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
นี่นะครับก็ ผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ
ถ้าสวมม่วงเลยเหรอเจ๊กัน
เนี่ย เนี่ยเลทพวกเช้านะ นี่บรรยากาศ มันมันเหลือมแจ้งขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ น้ำอุ่นอย่างมากนะครับ มาช่วยซื้อกันนะ
ไปปลั๊กเตโนมาไป
นี่นี่ น้ำน้ำบอกนะ นี่สว่างแล้ว
ไป เอาเส้น
น้ำด้านด้านบนนี้ใสนะครับแต่ว่า ด้านหลังนี่น้ำมันจะข้นนะครับว่าไม่ไม่รู้ว่าทำไมถึงมันมันได้ข้นนะครับน้ำด้านหลังนี่ อาจจะว่าน้ำ ในคลองช่วงนี้มันฝนตกเลยนะครับ คนน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะ น้ำไหลมานี่ นะครับแล้วก็บนนี้ไหลลงมานะด้านบนนี่น้ำใสนะครับ แต่ว่าด้านหลังนั้นน้ำขุ่น นี่บรรยากาศตอนเช้าๆนะ
เย็นนะบอกจะเอาน้ำไอ้ขึ้นจากน้ำ
มัน อากาศด้านบนนี้ก็คือเย็นเลยนะครับเป็นหมอกเลย นะครับเดี๋ยวเช็ดกล้องนิดทุบๆครับอากาศด้านบนนี้ก็คือเป็นหมอกนะครับ หมอกอาจจะเป็นหมอกไอ้น้ำด้วยแล้วก็ อากาศเย็นนะครับอากาศดีมากนะครับบรรยากาศรอบๆ
นั่นหมาจะเดินไปตามนั้น
เช้านะ นี่ เนี่ยครับเมื่อเช้าเราเข้าไปนั้น มันยังมืดอยู่เลยนะครับก็คือ
แจ้งเร็วนะ
ยังยังไม่ทันเน้นนะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงแล้วนะครับเจ็ดโมงนิดๆบรรยากาศ เยี่ยมเลยครับ มีว่าเช้าเช้านั้นชาวบ้านนะครับในพื้นที่ มาอาบน้ำเหมือนกันนะครับก็คือมา มาเช้าเหมือนกัน นะครับนู่นที่ที่บ่อที่ว่าผมเดินผ่านไปเมื่อเช้านะครับ
รู้บอรู้ว่าคนเต็ม
ก็คนเต็มเลยนะครับ คนเยอะเลย อ่าส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวที่ผ่านทางเหมือนผมเนี่ยครับแล้วก็ ชาวบ้านในพื้นที่นะครับส่วนมากแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ขับรถผ่านเหมือนว่า ขึ้นเหนือลงใต้อะไรแบบนี้ครับที่ว่าผ่านกระบี่ก็จะแวะอาบกันนะครับก็คือเป็นทางผ่าน นะครับ มีคนอาบอยู่นะครับ เดี๋ยว ผมจะแวะ เข้าห้องน้ำตรงนี้นะครับก็คือไม่กลับขึ้นไปเข้าด้านบนนะครับพอเดี๋ยวเราจะเดินเข้าทางทางในป่า ดูเราเข้าข้างบน นะครับพอเราจะเดินเข้าในในป่านะครับดูว่าเป็นมันปือบ้าง นี่เราจะเข้าห้องน้ำตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นบ่อเหมนะครับตรงนี้ อีกบ่อนึงเพราะว่าตรงนี้มันมีไร่บ่อนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ่อเหมอีกบ่อนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ลงกันนะ น่าจะร้อนมากครับตรงนี้ เดี๋ยวนะครับผมเข้าห้องน้ำก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าเล่เรียบร้อยนะ
ในนี่ก็น่าจะไม่ได้บอกตรงนี้
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางนี้
นี่ตรงนี้ผู้หญิงเหรอ
นี่ผู้หญิงข้างผู้ชายข้าง นี่นะครับห้องน้ำ
ห้องน้ำก็เยอะแยะหมด
มัน
อันผู้หญิงมาบังข้าวเป็น
ผู้ชายนั่นน่ะไปอ๋อผู้หญิง ในไปผู้ชายวะ เด้ๆผู้ชายอ๋อผู้ชายอยู่ด้านหลัง <laughs> ชอบไปแล้วนี่ผู้ชายหน้าผู้ชายด้านหลังพอเหล่ไปจึงเดินก้าวไปเฉย
รีวิวง่ายครับ
เออ พอเดินนึกก็เดินก้าวไปเฉย
เอาเอาอะไรมั้ง
กางเกง เห็นเห็นไปเป็นรูปผู้ชายก็เดินก้าวไปเลยว่าแล้วใส่ห้องน้ำสองข้างมันอยู่ติดกัน ห้องน้ำชายอยู่อยู่ข้างหลังนะครับ นี่นะครับตอนนี้ เราอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะครับน้ำก็คือเป็นน้ำเดียวกับ ที่เราอาบนะครับก็คือน้ำอุณหภูมิเดียวกันเลย นะครับ ก็ดีนะครับน้ำอุณหภูมิเดียวกันอย่างน้อยก็ไม่นอกน้ำ เนี่ยบรรยากาศเวลาเช้า โอ้โห สุดๆเลยครับ ฟินมาก เดี๋ยวเราจะกลับกลับทางนี้นะครับก็คือเดินทางป่าไปนะครับ ฟินเลย นี่นะครับออกเดินทาง ไปมา ไม่รับเออ
ไปหมา เออนี่เดินตามนี้
นี่ นี่ครับ นั่นคือนั่นคือทางเข้านะครับทางเข้าอยู่ตรงนั้น เดินมานี่เราเดินเข้าเดี๋ยวนี้มาทางห้องน้ำนะครับ ทางเข้า บรรยากาศ เนี่ยแล้วก็มีป้ายบอกนะครับบอกอ่า ชนิด พืชนะครับ น้ำใสมากๆเลยนะครับใสแบบใสมากๆนะครับตรงนี้มันเป็นต้นน้ำ
เหมือนกับเตะนู่เลยบ้าง ทราบมาและก่อน
อืม
เก๋ได้ต้อยล่าง
นี่ชมพูน้ำ เคยกินไหมน้อง ชมพู น้ำ
Wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt.
นี่
They're silently scared that you'll figure it out.
นะครับ
I'll make it look like I'm losing,
นี่ครับ สุดทางแล้ว
won't bother hiding my bruises.
โครงการ
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
ต้นไม้ อัจฉริยะ ในสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ ก็คือตอนที่อยู่ในน้ำมันอุ่นบายพอขึ้นมาถึงก็ พบเมื่อว่าเขาเรียกอะไรอากาศปกตินะครับพอยิงทำให้เย็นนัดเข้าไปเลยกันนี่ คุ้มนะครับกับการขับรถมา สามชั่วโมง ออกจากบ้านตีสามตีสามครึ่งนะครับมาถึงนี่ตีหก ได้ ลงน้ำประมาณตีหกครึ่ง นะครับ ก็คุ้มถือว่าคุ้มเลย มันเป็นทางผ่านกันครับแต่ว่าตั้งใจครับจริงๆก็คงจะไม่มานะครับนี่ก็คือไปนะครับนี่มันมาออก ไกลๆประตูเลยนะครับนี่ บรรยากาศ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  นี่นะครับ ก็เดินมาออกตรงทางเข้าเลย ถ้าว่ามากลางวันลงทางนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ มันได้ไม่ร้อนบ่เดินไปทางนี้ ตอนที่ผมมาหนที่แล้วแดดเปรี้ยงๆนี่คือร้อนมากนะครับ แต่ว่ามากลางวันก็คือเดินมาถึงป้อมยามเล็กก็คือเลี้ยว เลี้ยวขวาตรงที่ไป เข้าไปเลยนะครับ นี่ตรงไปนี่ คือเลี้ยวเลี้ยวขวาลงไปเลย
ปักก้นปักก้น เอ้ย ปักก้น
นะครับ สะดวกนะครับแล้วก็ห้องน้ำก็เยอะนะครับห้องน้ำมีรถทางเลย แล้วก็ตรงนู้น อันนี้มีอาคารละหมาดนะครับอันนั้นเป็นอาคารละหมาด ห้องน้ำมีมีเยอะมากนะครับก็คือผมมาตอนรอบที่แล้วมันมากลางวัน นักท่องเที่ยวเยอะนะครับก็เลยห้องน้ำก็มีมีเยอะเหมือนกันแล้วก็ ด้านหน้านู้นนะครับที่ที่รถจอด ตรงนู้นก็เป็น ศูนย์อาหารนะครับเป็นศูนย์อาหาร มีของกินได้ค่ายนะครับของกินของฝาก ห้องทีละลึกทีละตื้น นะครับแล้วก็บรรยากาศนี้ก็คือ สะอาด นะครับ สะอาดมากนะครับก็คือระบบจัดการนี้ดีเลยนะครับ เยี่ยมเลย สะอาดนะครับก็อาจจะมีใบไม้ใบอะไรก็คืออันนั้นเราอยู่ ในธรรมชาติแบบนี้ก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่า ห้องน้ำห้องถาเลยนะครับแล้วก็ จากการที่ว่าเดินไปนะครับก็คือ ไม่มีขยะเลยนะครับไม่มีขยะเลยนะครับ เกลี้ยงมากนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวที่มาน่าจะเป็นเขาช่วยกันดูแลด้วยนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่นะครับ ทีนี้เขาจัดการดีนะครับ สะอาดมาก นี่แล้วก็ก็ผีๆก็ใจดีนะครับเมื่อเช้ามาก็ ก็เราเป็นคนที่ว่าผ่านทางนะครับก็คือไม่ใช่คนในพื้นที่ก็ลงไปสอบถามก็ ก็เจ้าหน้าที่ก็ก็ พูดพูดดีมากครับแล้วก็ให้ให้ คือให้การการแนะนำได้ดีมากนะครับ ก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับเพื่อผีเขาผลกับอะไรคลิปนี้นะครับ นี่นะครับออกมาถึงปากทางอะไร นี่เป็น จุดเช็คอิน มามา นี่นะครับบรรยากาศเมื่อเช้านะครับตอนที่เราเข้าไป ก็คือ มันยังมืดอยู่เลยนะครับนี่นี่ที่ที่เราจอดรถนะ
หมาอันที่
เอาเนี่ยเอา
หมาอันที่ตั้งเป็นตัวชาติเดียวบ้านก็เรียกพ่อลูกเก็บไปไว
น้อง นี่เป็นห้องอาหารนะครับแล้วก็
ตั้งไว้เดี๋ยวเลย
ที่
ลงเอามัน
ขายของฝากนะครับ ตรงนี้
Lu ke pa wa tu
ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ที่จอดรถนะครับเยอะมากฝั่งนู้นก็เป็นลานจอดรถนะครับ บรรยากาศ นานๆนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็ อี พี นี้สั้นๆนะครับ เสร็จภารกิจแล้วขับรถจากพัทลุงนะครับมาอาบน้ำที่กระบี่ สุดๆ เดินทางมาประมาณ สามร้อยกิโลนะครับ เพื่อจะมาอาบน้ำร้อนหัวเช้า <laughs> นะครับแล้วก็ใครที่เข้าลงเข้ามาเร็วๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้บายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself.